นะครับก็เรามา ถนนหลังมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับผ่านเทศบาลนะครับ เทศบาลตำบลสงเปลือยมาเนาะนะครับเราก็จะเจอกับ นะครับซอยนะครับถนนสาธารณะเข้าไปเนาะนะครับฝั่งด้านขวามือนะครับจะเป็นที่ของ นะครับแปลงที่เขาอยู่นะครับที่เขาอยู่ พักอาศัยอยู่เนาะแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับก็ ถนนเข้าไปก็จะประมาณ4 เมตรด้วยกันเนาะ นะครับเดี๋ยวเรา พาเดินเข้ามาชม นะครับที่ดินกันเนาะ นะครับก็เดินเข้ามาประมาณสัก 70-80 เมตรด้วยกันเนาะนะครับจะเป็นที่ดินแปลงที่2นะครับเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับถนนถือว่ากว้างนะครับซ้ายขวาเนี่ยนะครับก็ห่างจาก นะครับรั้วเนี่ย นะครับประมาณสัก 4-5 เมตรด้วยกันเนาะนะครับระยะห่าง นะครับ เราเดินเข้ามาชมกัน นะครับพื้นที่นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ เป็นดินร่วนปนทรายเนาะ นะครับเป็นดินร่วนปนทราย นะครับเห็นไหมด้านข้างๆเขาก็ กำลังที่จะนะครับขุดสระเนาะนะครับขุดสระเพื่อที่จะรองรับน้ำนะครับ ขวามือนะครับจะเป็น ที่ดินสาธารณะหมายถึงว่าถนนนะครับก็จะตรงเข้ามาตรงนี้เลยนะฮะ นะครับทะลุตรงนั้นเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นที่ ถนนสาธารณะเข้าไปแต่นะครับชาวบ้านนะครับเขานะครับก็คือไม่ค่อยเที่ยวเนาะแต่ว่าเป็นถนนสาธารณะนะครับ เราสังเกตว่านะครับที่เรายืนเนี่ยนะครับก็คือตรงบริเวณที่ดินเนาะด้านขวามือเนี่ย
ห่างจากถนนลาดยางนะครับเพียง 70 เมตรเองนะครับ
ลึกนะครับส่วน บริเวณนะครับของที่ดินเราจะสังเกตเนาะนะครับมันจะเป็นคล้ายๆเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าต้นยางนาเห็นไหมสูงมากๆเลย นะครับพร้อมตัดใช้งานนะเนี่ย นะครับแล้วก็เราจะพาไปเดินชมที่ดินนะครับด้านข้างก่อนเนาะ นะครับด้านข้างก่อนก็ เจ้าของที่ดินเนี่ยนะครับก็จะปลูก นะครับ ไผ่นะครับต้นไผ่ไว้เป็นแนวกันชนเนาะ นะครับคือเพื่อเป็น เขตดินแดนเนาะนะครับเรามาดูชมด้านบริเวณด้านนอกกันก่อน นะครับยาวลงไปเลยนะฮะ นะครับก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ถนนสาธารณะเหมือนกันเนาะนะครับก็คือ อ้อมทั้งหมดทั้ง4ด้านของ ที่ดินเลย นะครับก็ช่วงนี้นะครับหญ้าจะขึ้นเยอะหน่อยเพราะว่าฝนมันเพิ่งตกเนาะตกตั้ง2 สัปดาห์ติดต่อกันเลย นะครับเราจะสังเกตว่าเห็น นะครับจะเป็น ต้นไผ่เนาะนะครับสลับกับ ต้นสัก นะครับเราเห็นไหมสังเกตต้นสักนะครับ นะฮะ ต้นสัก ประมาณ10-15 ปีโดยประมาณนะครับต้นสัก นะครับ เราเดินมาดูด้านหลังที่เลย นะครับด้านหลังที่ นะครับเพื่อ เป็นคล้ายๆเป็นปลูกไม้ยืนต้นนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยนะครับแกชอบสายป่าเนาะ มันน่าจะถูกใจนะครับทีมงานของ สหายสายเขียวเนาะนะครับคนที่อยู่ นะครับจะลงทุนนะครับบ้านสวนก็ได้ นะครับเป็นบ้านสวนเป็น บ้านพักตากอากาศอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เราเดินมาดูข้างใน นะครับเราเดินมาดูข้างในหน่อยนะครับก็อันนี้คือผมเข้าด้านหลังนะครับก็ ด้านในก็จะมีพวกหน่อไม้เนาะ นะครับเขาทำเป็นคันแดนไว้นะครับ ทำเป็นคันแดนไว้ด้วย นะครับ เดี๋ยวเดินมาดูข้างใน นะครับ นะครับ ก็อันนี้คือด้านในนะครับมันอาจจะรกหน่อยเนาะนะครับเพราะว่า เจ้าของนะครับก็คือไม่ได้ อยู่ในพื้นที่นะครับบริเวณตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นบริเวณที่เป็นนาเก่า นะฮะเขาจะทำคันแดนไว้เนาะ สังเกตเนาะนะครับที่ผมยืนเนี่ย ทำคันแดนไว้ นะครับ แล้วก็ข้อดีของตัวนี้คือดินดีนะครับแล้วก็น้ำดี นะครับแล้วก็น้ำไม่ท่วม นะครับบริเวณนี้นะครับ อันนี้คือจะเป็นที่นาเดิมนะครับ ประมาณเกือบประมาณไร่กว่า นะครับไร่กว่าๆเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่นาเดิมนะครับถ้าเจ้าของคนใหม่เข้ามาก็สามารถที่จะปรับได้เนาะ ปรับเป็นทำนาได้นะครับ หรือว่าจะเป็นไอ ทำเป็นปลูกพวกสวนผลไม้ก็น่าจะเหมาะเนาะ นะครับก็น่าจะเหมาะดี นะครับสังเกตว่านะครับ จะมีไม้ยืนต้นเยอะแยะเลยฮะนะครับบริเวณข้างๆแปลงเนี่ย นะครับสัก นะครับยางนาก็ ต้นโตแล้วนะประมาณ30 เมตรเห็นไหมฮะ ต้นไผ่ด้วยนะครับเราสังเกตยางนาโอ้โหอย่างสูงเลยฮะ สูงชะลูดขึ้นไปเลยนะ เห็นไหมฮะ นะครับตรงนี้นะครับประมาณไร่กว่าที่เป็นพื้นที่นาเดิมนะ ครับเดี๋ยวผมจะ แผนภาพแผนกล้องให้ดู นะครับ นี่ฮะนี่คือบริเวณนะครับด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ อยู่ติดกับมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เลยนะครับติดรั้วเลยนะครับห่างกันประมาณสัก80 เมตร คราวนี้เรามาดูข้างในครับบริเวณข้างในเนี่ย จะประมาณเกือบ3 ไร่เนาะบริเวณที่เป็นป่าจริงๆนะครับผมจะแผนกล้องให้ดู นะครับอันนี้คือสักนะฮะ ต้นสักนี่ผมนับไว้นี่นะครับต้นสักประมาณไม่น้อยกว่า50ต้นเนาะ นะครับไม่น้อยกว่า50ต้น นะครับแล้วก็ยางนาประมาณ30ต้นอยู่ข้างในเนาะนะครับเป็นป่าเลยนะฮะเป็นสวนป่าเลย นะครับอ่ะเรามาดูข้างในคราวนี้ เห็นไหมฮะ นะครับต้นสัก โอ้เขียวจะอุ่มเลยเนาะ นะครับ อ่ะเรามาดูรีวิวข้างในนะครับก็ ข้างในที่เนี่ยนะครับมันจะมีสระเก่าเนาะที่เจ้าของเดิม ขุดไว้เห็นไหมฮะ แต่ขุดยังไม่ลึกเนาะขุดประมาณ2 เมตรเนาะนะครับก็คือเก็บน้ำไม่ค่อยอยู่นะครับก็ สามารถปรับเปลี่ยนได้เนาะนะครับอันนี้คือ สระบ่อแรกเนาะนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสระบ่อที่2นะครับจะเป็นซ้ายขวานะครับ เนี่ยฮะ นี่คือสระลูกที่2นะครับเราสังเกตนะครับ ต้นสักเนี่ยถ้าใครชอบเนาะต้นไม้เนี่ย นะครับก็ต้นโตแล้วนี่เห็นไหมฮะ ผมจะแพนให้ดู โอ้โหนะครับคุ้มค่าฮะถ้าได้แปลงนี้ไปเพราะว่า นะครับสักนี่เยอะมากนะผมดูนี่ไม่ต่ำกว่า50ต้นนะน่าจะเกินด้วยซ้ำ เห็นไหมฮะ นี่ฮะสูงมากๆเลย นี่ผมว่าไม่ต่ำกว่า20 เมตรนะ ครับมาดูต้นนี้นะครับอย่างใหญ่เลยฮะดูโคนต้นเขา โอ้โห นะครับสูงมากๆเลยนะฮะ นะครับแล้วก็เยอะมากเห็นไหมฮะนะครับผมแพนกล้องให้ดูเนาะ นะครับดูข้างในอีกฮะ นะครับข้างในก็ เยอะฮะเห็นไหมฮะ นะครับแล้วก็ยางนาด้วยเห็นไหมฮะ สลับกับยางนานะอ่ะเราเดินเข้าไปดูต่อนะครับอาจจะรกนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นสวนป่าเนาะ นะครับแล้วก็มีต้นพยุงด้วยนะฮะ เห็นไหมฮะนี่คือต้นพยุงนะนี่ นะครับมีต้นพยุงด้วยนะครับก็ แตกยอดแตกอะไรออกมาเนาะนะครับต้นพยุงเนี่ยนะครับนี่ นะครับก็ตัวนี้น่าจะประมาณ2 ปีฮะนะครับต้นพยุงนะครับเป็นต้นไม้ที่มีมูลค่านะครับต้นไม้พยุง อ่ะเรามาดูกันเห็นไหมฮะนะครับโอ้นะครับ เห็นแล้วต้นไม้แล้วนะครับรู้สึกว่าอยากได้เนาะ นะครับอยากได้นะครับเห็นไหมฮะ ต้นยางนาอย่างสูงเลยครับ นะครับอย่างสูงเลยนะครับ อ่ะเรามาเดินดูต่อนะครับก็จะสลับกับไผ่นะครับ มีต้นยางนามี ต้นสัก นะครับแล้วก็มีพยุงด้วยนะครับพยุงน่าจะประมาณ5 ต้นอยู่ข้างในเนี่ย นะครับเห็นไหมฮะ สวนป่า นะครับ สวนป่า นะครับ นะครับเห็นไหมฮะ นะครับบริเวณนี้เป็นตรงกลางที่ดินเลยนะครับนะครับเป็นตรงกลางที่ดินเลย นะครับไปดูกันอาจจะรกนิดนึงเนาะ นะครับเพราะว่ามันเป็นสวนป่าเดิมอะฮะ นะครับนี่เห็นไหม นะครับอันนี้คือเป็นต้น นะครับยืนต้นเห็นไหมฮะโอ้โหพยุงนะนี่น่าจะเป็นพยุง นะครับอย่างโตเลยฮะนะครับพยุงอย่างสูงแหละ นะครับ ดูฮะดูยางนาฮะดูต้นยางนา นะครับ ก็นะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบสายเกษตรเนาะ นะครับคนที่ชอบเกษตรเนี่ยนะครับอ่ะผมมาดูนะ ดูฮะ นะครับโอ้โหต้นไม้ คือเข้ามาเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยฮะ นะครับมาตัดแต่หญ้าแค่นั้นแหละนะครับแล้วก็เอาบ้านน็อกดาวน์เนาะ นะครับมาอยู่เลย ดูฮะดูต้นไม้ดิ นะครับโอ้โหอย่างเยอะเลยฮะแล้วก็สูงด้วย นะครับมาดูต่อครับดู ข้างหน้าต่อ ต้นไผ่นี่เยอะมากเนาะนะครับเยอะมากๆนะครับเรามาดูนะครับไอ้ต้นยางนา สูงชะลูดขึ้นไปเลยนะฮะนู่นนะ โอ้โหนะฮะ นะครับสวนป่าขนาดนี้หายากนะฮะที่อยู่ในใกล้มหาวิทยาลัย นะครับโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็ห่างจาก เทศบาลตำบลสงเปลือยนี่ไม่ถึง2 กิโล นะครับขับรถมาแป๊บเดียวประมาณนาทีครึ่งนาทีกว่า นะครับมีหน่อไม้ด้วย นะครับพร้อมรับประทานเลยเนาะนะครับก็คือหาหน่อไม้ได้ด้วย นะครับอ่ะเรามาดูนะครับ แล้วก็มีพวกไอ้ ต้นพยุงด้วยนะครับแซมประมาณสัก5ต้นถึง10ต้นนี่แหละประมาณนี้นะครับ มาดูข้างในอีก นะครับเห็นไหมฮะ สังเกตต้นยางนานะครับ เข้ามานี่เย็น นะครับลมมันพัดเข้ามาตลอดเลย นะครับเพราะมันเป็นสวนป่าปลูกไว้นานนะประมาณเกือบ20 ปีอะนะครับมาดู นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นถนนสาธารณะนี่เห็นไหมเดินไป นะครับก็คือมันอาจจะรกหน่อยเพราะว่าชาวบ้านเขาไม่ได้เที่ยวเนาะแต่ว่าตรงนี้นะครับเป็นที่ดินของเรา นะครับสังเกตนะครับ สังเกตต้นพวกต้นยางนาพวกต้นอะไรต่างๆ นะครับ นะครับสวยมากๆถนนตรงนี้นะฮะ คือมันรกหน่อยเนาะแต่ว่ามันเป็นถนนสาธารณะนี่กว้างประมาณ4 เมตรเนาะนะครับเขาตัดไปแล้ว นะครับบริเวณซ้ายขวานี่ นะครับที่ดินของเราเนาะ นะฮะ นะครับโอ้อย่างสวยเลยฮะ สวนป่า นะครับก็ นะครับจะเป็นไม้นะครับพวกไม้ ยืนต้นต่างๆนะครับต้น สัก นะครับต้นยางนาสูงมากๆนะผมว่าต้นยางนาไม่ต่ำกว่า 30-40 เมตร นะครับคือบริเวณมันเป็นสวนป่าเนาะนะครับอาจจะดูแบบทึบนิดนึงเนาะ นะครับแต่ว่าเรามาปรับ ที่ปรับอะไรต่างๆก็น่าจะอยู่น่าอยู่นะครับเห็นไหมฮะ โหนะฮะ นะครับสูงมากๆเลยนะยางนาทุกวันนี้นะครับต้นละเป็นหมื่นนะครับก็ขายกันเนี่ยนะครับต้นละเป็นหมื่นเลย นะครับนะครับก็ พามาเดินชมเนาะนะครับเดินชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการที่ ตัดสินใจ นะครับตัดสินใจซื้อ นะครับที่ดินต่างๆนะครับเก็บไว้ นะครับให้ลูกให้หลานเนาะนะครับหรือว่าสร้างบ้านสวนนะครับ เป็นอนาคต นะครับอ่ะ เห็นไหมฮะนะครับดูต้นสัก นี่คือพร้อมใช้งานแล้วนะฮะ ครับดูนะครับ บริเวณ นะครับต้นสัก สักทองเนาะ ดูต้นยางนาครับ จะแผนกล้องให้ดูเนาะ โอ้ นะครับเยอะมากๆเลย นะครับ ดูฮะ ดูสูงมากเลยฮะพร้อมใช้งานนะครับ นะครับมีพยุงด้วยเนาะเห็นไหมฮะต้นพยุง ดูต้นพยุงด้วย นะครับสักพะยูง ยางนาก็คุ้มค่าแล้วฮะแปลงนี้ นะครับมูลค่าของ ต้นไม้เนี่ย นะครับ คือเวลาเนาะนะครับเวลามันอาจจะใช้เวลาปลูกนานก็คือคุ้มค่า นะครับในการซื้อที่ดิน นะฮะ บริเวณที่ดินนะครับ ยางนาอย่างสูงกว่าเพื่อนเลยนะครับ ดูนะฮะ นะครับ ก็ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับแนวทางนะครับติดต่อได้เนาะที่ เจตนาอสังหาริมทรัพย์ นะครับ เบอร์โทรก็ 0980966631 นะครับก็คือ รับซื้อขายที่ดินนะครับรับรีวิวที่ดินด้วย นะครับ บริเวณในนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มุกดาหารอุดรนะครับมหาสารคามแถวนี้แหละ นะครับ
ส่วนการเดินทางนะครับก็ นะครับเราจะผ่านนะครับบริเวณนะครับเข้ามาใน นะครับด้านหน้าของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์แล้วเนี่ย นะครับแล้วก็ ขับนะครับมาด้านหลังมหาวิทยาลัยเนาะ นะครับ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับพื้นที่นามนนะครับก็ นะครับผ่านเซเว่นมาเนาะนะครับบริเวณที่มาจากหลังมอ นะครับผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับประมาณ2กิโลนะครับแล้วก็นะครับมาทางสำนักงานเทศบาลตำบลสงเปือยเนาะอำเภอนามนเนี่ย นะครับ ห่างจาก นะครับสำนักงานก็ประมาณ 1.5 กิโล นะครับแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆครับ นะครับตรงมาเรื่อยประมาณกิโลครึ่งนะครับก็คือเดินทางไม่ถึง1นาทีฮะ นะครับก็จะสังเกตซ้ายมือนะครับก็จะเป็นบริเวณที่เรา นะครับเป็นที่ดินของเราที่จะขาย นะครับ ราคานะครับก็คือ 1.39 ล้านบาทนะครับ พร้อมโอนให้ นะครับโอนให้เลย นะครับก็สนใจก็ติดต่อนะครับเข้ามาเนาะนะครับสอบถามรายละเอียดต่างๆนะครับว่าพื้นที่อยู่ตรงไหนนะครับขนาดนะครับแล้วก็ สนใจนะครับต่อรองต่างๆได้นะครับสวัสดีครับ